สวัสดีค่ะ ร้านเนยช็อปนะคะ รีวิวสินค้าค่ะ กับรถ Toyota Camry นะคะ ติดตั้งตัว Keyless Push Start ของที่ร้านนะคะ ฟังก์ชันของ Keyless Push Start นะคะ เวลาเดินเข้าใกล้ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ สังเกตที่ไฟฉุกเฉินเตือนนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะคลายล็อกทุกประตูเลยนะคะ แล้วก็เวลาเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ รถก็จะทำการล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดที่ตัวตัวรีโมทเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการล็อกให้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตที่ไฟไฟเตือนนะคะ ฟังก์ชันต่อมานะคะ เป็นการสั่งสตาร์ทรถผ่านตัว รีโมทนะคะ สามารถกดสั่งสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทอ่า warm เครื่องยนต์หรือว่า warm แอร์ได้เลยนะคะ ก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะที่รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ตัวรถก็ทำการล็อกให้ล็อกให้เองโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้จะเป็นระบบ safety ของเขาค่ะ แล้วก็กดดับเครื่องยนต์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะต่อมานะคะมาดูข้างในรถกันนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจเสียบไขสตาร์ทนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นกุญแจเดิมค่ะ เป็นระบบเสียบไขไขสตาร์ทบิดสตาร์ทนะคะ ติดตั้งเป็นปุ่มสตาร์ทแทนนะคะ การใช้งานนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นไฟ เอ ซี ซี ค่ะ แล้วก็กดครั้งที่สองจะเป็นไฟ on นะคะ ก็กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการติดนะคะ สั่งสตาร์ทเครื่องนะคะ โดยการเหยียบที่เบรกนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ เท่านี้ค่ะ ก็ทำการสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะคะ หรือว่าเราจะอยากออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ โดยที่อยากให้ รถสตาร์ทเครื่องอยู่ ก็สามารถออกไปทำธุระข้างนอกได้เลย แล้วก็ตัวรถนะคะ ก็สามารถปลดล็อกกดคลายล็อกได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะกับเครื่องยนต์นะคะ ก็ทำการเหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจระบบนี้นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามกับทางร้านเบเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เราทำกับรถเกือบทุกรุ่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ